นอกจากไฮไลท์ข้อมูลตัวแรกให้เป็นสีขาวแบบนี้แล้ว มันมีวิธีอื่นที่เล่นกับข้อมูลได้ง่ายกว่านี้ไหม ผมเลยทำอีกตารางหนึ่งขึ้นมาสังเกตแต่ละช่องที่เป็นเลขอย่างนี้ฮะ มันจะมีสีที่แตกต่างกันไป พอเวลาเรากรองข้อมูลด้วยตาเร็วๆอ่ะ มันอาจจะเร็วกว่า แรกนะครับ เราจะเอาข้อมูลตรงนี้มาแยกกันก่อน ผมก็จะใช้สูตรนี้ครับ เท่ากับ unit เนาะ เพื่อที่จะเรียกข้อมูลมาไม่ให้ซ้ำหลังจากนั้นเราก็แค่มากำหนดเลขธรรมดาทั่วไปเลย สมมุติว่าผมได้เลขที่ผมต้องการแล้วแล้วเราก็จะ x lookup กลับไปนั่นเอง เท่ากับ x lookup เพื่อที่จะให้แต่ละค่ามีข้อมูลที่ต่างกัน และพอเราใช้เป็นเลขครับ มันอิงได้ง่ายกว่า โอเค พอมาเสร็จปุ๊บ ทุกตัวมีเลขต่างกันแล้ว จากนั้นไปที่ conditional formatting เลือกตรงนี้ครับ เลือกเป็นสีไหนก็ได้ ผมเลือกสีนี้ ทุกคนสังเกต แต่ละช่องสีมันก็จะไล่ตามค่าใช่ไหม มันทำให้เรามาฟิลเตอร์ข้อมูลได้ง่ายกว่า แต่ว่าผมก็ยังมองว่าข้อมูลมันเยอะไปอยู่ดี เพราะถ้าเกิดผมทำตรงนี้ให้ดูเนาะ อย่าง test 3เนี่ย ข้อมูลมันค่อนข้างน้อย พอเรามาใช้สูตรเดียวกันใช่ไหมฮะ สังเกตมันจะแบ่งสีให้เลยอย่างชัดเจน ทำให้เวลาเราดูอ่ะมันดูง่าย test 2ก็เหมือนกันก็ดูง่ายเพราะว่าข้อมูลมันน้อยกว่า ผมเลยมองว่าถ้าข้อมูลเยอะๆอย่าง 50 ข้อมูลเนี่ย ใช้เป็นตัวแรกสีขาว และที่เหลือไฮไลท์มันง่ายกว่าครับ